กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับโดยความร่วมมือของสถานีโทรทัศน์ดิจิตอลนาว 26 และก็บริษัท PSA Intersport จำกัดและลุมพินีครับ คู่ 2 ในการถ่ายทอดสดวันนี้ครับศึกมวยไทยเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์มาดูสิงห์ดำวอปัญญาไวครับเจอกับหงขาวเอราวัณ
เดี๋ยวมาดูประวัติคร่าวๆของทั้งคู่กันเลยนะครับทางด้านสิงห์ดำวอปัญญาไวครับ18 ปีจากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ฟิตซ้อมที่ค่ายมวยวอปัญญาไวครับอยู่ที่ร้อยเอ็ดเลยนะครับ มีอาจารย์วิสิตปัญญาไวครับเป็นหัวหน้าคณะและมีคุณสุนทรยาระวังเป็นผู้จัดการครับ30 ครั้งชนะ 28 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ เป็นมวยเข่าครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเจ้าสิงห์ดำ ผลงาน 3 ฟอร์มนะครับมีแพ้คะแนนแสนศักดิ์สอบุญเยี่ยมนะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนมงคลทรัพย์สิทธิ์ทองปอนและล่าสุดครับชนะคะแนนแดนพิชิตสอรัตดายิมครับที่สนามมวยลุมพินี
ส่วนมุมน้ำเงินครับทางด้านหงขาวเอราวัณนะครับอายุ 19 ปีครับเป็นชาวอำเภอยะหานะครับจังหวัดยะลานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเอราวัณนะครับก็ชกมาแล้ว 60 ครั้งนะครับชนะ 45 แพ้ 15 นะครับ 3 ฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับเอาชนะน็อกเพชรทอง เพชรเจริญทรัพย์ครับชนะคะแนนเข็มพรัญชัยแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับดาวพรัญชัยไปครับ
เอาละครับ หงขาววันนี้ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะครับต้องถามสิงห์ดำครับแต่ว่าหงแดงที่อังกฤษนี่ตอนนี้นำเอเวอร์ตันอยู่1-0นะครับ
มาก็ผู้บรรยายนี่คอเดียวกันเลยนะฮะคอหงฮะ
<laughs> ครับ
ลุ้นทั้งฟุตบอลลุ้นทั้งมวย วันนี้ถือว่าเป็นวันของคนกีฬาจริงๆนะครับ
ก็ ขึ้นมาถอดมงคลนะครับลุงกัลยาครับคุณพ่อของเจ้าปีใหม่นะครับสตาฟเทรนเนอร์ของทีมงานเอราวัณนะครับมีร้อยตำรวจตรี เกียรติศักดิ์มูดอนะครับ นายกสมาคมมวยอาชีพภาคใต้นะครับให้การสนับสนุนอยู่ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้พันตรีสุภาพบุญรอดครับ
ครับขอบคุณผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดอย่างเป็นทางการนะครับ แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซิน เป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารยาธาตุน้ำขาวไทยนครปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยาธาตุน้ำขาวไทยนครเบนด้า500ถ่ายพยาธิเส้นได้ตัวกลมเม็ดเดียวครั้งเดียวเบนด้า500แอนตาซินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและรักษาโรคกระเพาะอาหาร2สรรพคุณในขวดเดียวแอนตาซินเยลไดฟิลินใช้บรรเทาอาการปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อ บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวแอร์อีมิเนนต์เย็นทั่วไทยก้าวไกลระดับโลก ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
เอาละครับทุกผู้ชมครับ สิงห์ใต้เจอกับเสืออีสานนะครับ ว.ปัญญาไวก็ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วครับ นักมวยดังๆรุ่นพี่ก็เจ้ามงคลเดชเล็กว.ปัญญาไวเดิมหรือว่าเคซ่ายิมณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นชั้นเป็นมวยค่าตัวเงินแสนไปเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านของมงคลเดชเล็ก วันนี้มาดูเจเนเรชั่นใหม่ครับส่วนเอราวัณนะครับแม่ทำมวยเด็กเก่งๆเยอะนะครับตอนนี้นี่ถนนสุขสายมุ่งสู่เอราวัณครับที่ยะหายะลาครับ นักมวยเก่งๆทางภาคใต้อยากไปอยู่ที่นั่นครับเพราะว่า เรียกว่ามีการส่งเสริมสนับสนุนให้ชกอย่างต่อเนื่องไม่มีตกล็อก
ก็ถือว่าเป็น2ค่ายมาตรฐานนะครับที่ทำมวยได้ดีครับ ตอนนี้มาดูมวยรุ่นเล็กๆกันบ้างครับพิกัดชก107 ปอนด์นะครับ
ดูรูปร่างสัดส่วนช่วงชกแล้วเนี่ย ถือว่าไม่ห่างกันเลยครับคู่นี้ ก็ยังดูใจกันก่อนครับยกแรกครับ
น่าสนใจนะครับเด็กเก่งจากอีสานครับ เจอกับเด็กเก่งจากทางใต้ หงขาวนี่พยายามจะขยับเข้าหาครับ แต่ว่าหงแดงโดนตีเสมอซะแล้วนะครับ เอเวอร์ตันตีเสมอได้แล้วนะครับ1-1ครับ ขยับครับทางด้านของหงขาวแข้งขวา
ก็ดูการยืนมวยทรงมวยก็ถือว่าใช้ได้ครับ เจ้าหงขาว สิงห์ดำพยายามต่อยหมัดครับ
นี่ครับ ยังปักหลัก ดูใจกันกลางเวทีครับหมดยกที่หนึ่งครับ
กลับมาติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรากิโลเมตรที่2ครับมีโปรแกรมมวยให้ได้ชมกันทุกวันอังคารวันศุกร์และก็วันเสาร์แบบนี้ครับดูกันตั้งแต่เที่ยงวันยัน4 ทุ่มเลยครับเนี่ยครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ก็จะเห็นบ่อยนะครับสองสาวนี่เราจะได้เห็นบ่อยฮะ
ครับมิสเตอร์ป๋องพิสูจน์สัญชาตินิดนึงครับ
ก็น่าจะมาจากทางไต้หวันเกาหลีประมาณนี้ครับ
โซนเอเชียนะครับ
ครับผม
ใครอยากจะมาดูมวยสนุกสนุกแล้วก็ของสวยๆงามๆก็มาได้ครับที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับตีตั๋วครั้งเดียวครับตั้งแต่เที่ยงนี่ต้องบอกยัน 3-4 ทุ่มเลยนะครับ250 บาทครับ ดูกันให้ตาแฉะไปเลยครับมวยมันๆแบบนี้ครับ เอามาลุยกันต่อยกที่2ครับ
รางวัลยังเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับยาบำรุงร่างกายแกล็กคูนะครับมอบคู่ดูเดือดคนละ 5,000 บาทนะครับกาแฟโฟกัสโดยสจ.สมคิดมากวงคนละ 3,000 บาทจอมพลิกล็อกนะครับ จอมพลิกล็อกนี่ก็ทางด้านของโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับมอบให้ 10,000 บาทนะครับตอนนี้เพชรสหรัฐมีโอกาสมากนะครับเพราะว่าแกพลิกมาชนะคะแนนได้เมื่อคู่แรกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังไงครับ หงขาวยังไม่ออกอาวุธแต่หงแดงยิงแซงไปแล้วนะครับ
แซงแล้วครับโอ้ นี่เราดู แล้วก็ลุ้นทั้งหงขาวหงแดงเลย เอาครับ จังหวะในยกที่2ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจเปิดเกมเลยหรือเปล่านะครับระหว่างที่มวยยังดูใจดูเชิงกันอยู่ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราครับไม่มีท่านไม่มีเราครับยาเกล็กคูมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและร้านเซเว่นเอ็กซ์ตร้าทั่วประเทศครับ เคมีเกษตรช้างแดงเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกรด้วยคุณภาพที่เป็นมาตรฐานกำจัดหญ้าอย่างคุ้มค่าต้องตราช้างแดงยาสตรีแพนเค้กมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและร้านเซเว่นเอ็กซ์ตร้าทั่วประเทศ บริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดและผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้างโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตนมตาคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกก โตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์การขาย 21 แห่งศูนย์บริการ 19 แห่งซื้อตอนนี้นะครับรับประกันเครื่องยนต์ 8 ปีโทรเลยครับ 026626555 คิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ชุดกีฬากีฬาครับ โดยพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตนะครับปุ๋ยตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพ กาแฟโฟกัสกาแฟสำหรับท่านชายโดยสจ.สมคิดมากวง และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเจียวกูหลานชนิดแคปซูลตราเบอร์1สอบถามโทร 0811339955 ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
บนเวทีกันต่อนะครับ ก็ในช่วงที่นักมวยไม่ออกอาวุธต้องขออนุญาตแฟนหมัดมวยแล้วครับ เพราะว่าไม่มีท่านก็ไม่มีเราแล้วครับบรรดาผู้สนับสนุนทั้งหลายนะครับแฟนหมัดมวยทางบ้านก็สนใจสินค้าใดก็สนับสนุนกันได้นะครับอุดหนุนกันตามจังหวะและโอกาสครับ ถ้าเกิดอยากจะได้รถดีๆก็ต้องโตโยต้าเคมอเตอร์ครับคิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์ครับ 026265555
บนเวทีตอนนี้นี่เหมือนว่าชักจะมีเรื่องแล้วครับ เริ่มมีอาวุธหนักๆแรงๆมาครับ ทั้งหมัดทั้งแข้งเปิดเกมก่อนครับสิงห์ดำ
นี่ยืนมวยนิ่งทีเดียวเลยครับ นักชกคู่นี้ครับ ทำไมประมาทล่ะครับ ถือว่าเป็นนักมวยที่อาวุธหนักแรงด้วยกัน ถีบทำลายจังหวะไปก่อนครับหงขาว
เป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหานะครับทางด้านของหงขาวครับ สิงห์ดำนี่ ก็ตั้งรับจับทางแล้วหมดยกครับคาดว่ายกหน้าจะมันกว่านี้แน่
ตัวเดียว
กลับมาติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ เดินทางมาถึงยกที่3นะครับผ่านไป2ยกก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับขอบคุณทิฟฟี่ครับทิฟฟี่แผงสีเขียวครับ ดูภาพ ช้าๆชัดๆเนี่ยครับแหมเฉียวสันดั้งไปนิดเดียวครับหมัดขวาตรงของหงขาวก็ยิงไม่ถึงครับ
กลับมาติดตามกันต่อครับยกที่3ครับ ก็ถือว่าครึ่งทางครับ การถ่ายทอดสดคู่ที่2ของเราครับสิงห์ดำว.ปัญญาไวกับหงขาวเอราวัณครับ
มาครับยก3ครับ ยกที่แล้วนี่มีเรื่องตื่นเต้นให้ได้เห็นแล้วนะครับมีจังหวะแลกหมัดแลกศอก ขึ้นมายกที่3ครับ เชื่อได้ว่าตื่นเต้นเร้าใจแน่นอนครับเอา ปักหลักเลยนะครับคู่นี้ไม่มีใครถอยแล้ว
ไม่อยากถอยเยอะแล้วครับทางด้านของสิงห์ดำครับ เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของเด็กจากสองภาคครับ จากสองภาคที่มีประชากรมวยเยอะที่สุดในเมืองไทยครับภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้
สองยกที่ผ่านมาถือว่าการยืนมวยทรงมวยทั้งคู่นี่ใช้ได้เลยนะครับเอาครับแลกแข้งคนละทีเกี่ยวได้คืนได้ไหมครับหงขาว คืนไม่ได้ครับ
ดูครับเจ้าสิงห์ดำนี่ ต่อยไม่หยุดเลยครับเอาล้วงลำตัวไปทีนึง ตัดกำลังก่อนครับล้วงลำตัวถีบสกัดไปเอายัดเข่าซ้ายแม่โยนมาแต่ไกลเลยครับนี่โยนมาจาก101เลยนะครับเข่านี้ เอาครับ
แม่บัดขวาครับพยายามจะฮุกซ้ายคืนครับหงขาวครับแม่ดูครับสิงห์ดำชกด้วยความมั่นใจนะครับแม่มีล่างสลับบนครับดูในครับ ดูใน ตีมาเอาเสียบคืนครับทางด้านของสิงห์ดำกรรมการสุภาพครับแยกออกมา
เล่นอาวุธหนักๆครับนวดไปก่อนครับทั้งแข้งทั้งหมัด หงขาว ตอนนี้นี่ยังไม่มีจังหวะโต้เลยนะครับเอาครับแข้งขวาคืน พยายามต่อยหมัด
โอ้ยแม่ลูกนี้ครับแข้งขวาครับเต็มลำเลย มวยรูปร่างสันทัดแบบนี้เนี่ยมันชกกันสนุกจริงๆครับ มีปักหลักแลกหมัดแลกศอกแลกแข้งกันเลยครับเอาขวามาแล้วครับสิงห์ดำ โอ้เอาครับ ขวาอีสานครับ โดนขวาจากใต้โต้กลับไปเหมือนกันครับ
พยายามบอกซ้ายหน้าครับหงขาว ถีบซ้ายครับ ทั้งถีบทั้งเตะในเท้าเดียวครับแม่เนี่ยครับซ้ายหน้าถีบซ้ายโอ้ยโยนเข่าซ้ายหมัด 1-2 ครับแม่ต่อยได้แม่นครับสิงห์ดำครับ
ดูแล้วมั่นใจครับ ออกแต่ละที โยนเข่าแต่ละดอกนี่ชัดเจนเหลือเกินครับสิงห์ดำ โดนถีบไม่กระเด็นด้วยครับเกี่ยวได้แล้วหวดแข้งขวาครับ
โอ้จังหวะนี้เริ่มมีลูกหนักๆแล้วนะครับ เอาครับแข้งซ้ายมาครับสิงห์ดำ ว่า หลักแกดีครับดูครับ เตะแล้วนี่มันมีน้ำหนักครับ หงขาวแก้ยังไงเอาโดนหมัดอีกแล้วเนี่ยกาดตกไม่ได้นะครับเจ้าสิงห์ดำนี่รอบวกอยู่แล้วครับ
ถือว่าฮุกซ้ายนี่อันตรายมากครับ ขยับเข้าหาครับหงขาวสิงห์ดำมีเตะพับในหงขาวแข้งซ้ายครับ สิงห์ดำแม่ง้างขวาง้างขวาจะไม่มีจังหวะออกครับอ้าวเลยครับสบโอกาสบอกครับตีขวาจังหวะที่สิงห์ด้านของหงขาวนี่พลาดเข้ามาครับ พักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมา
เอาละครับเดี๋ยวมาลุยกันยกที่4เริ่มแล้วนะครับ ยกที่4ของขาวเป็นฝ่ายเปิดเกมเลย
ต้องเดินเร็วขึ้นแหละครับยกนี้ครับ เจอซ้ายของสิงห์ดำชกด้วยความมีวินัยนะครับชกลึกกลยุทธ์เลยนะครับ สิงห์ดำวันนี้อาละครับหงขาวเด้งตีเข่าซ้าย เจอเวียงมา ละครับแข้งซ้าย ลุกหนักเหลือเกินครับตอนนี้หงขาว
ก็เปลี่ยนปรับเกมให้มันเร็วขึ้นนิดนึงครับหงขาว แล้วก็มาประลองวงในดูบ้างครับ พยายามล็อกแล้วขยมตียังตีไม่ได้ครับ
เอาครับแข้งขวามาครับ เอาติดในหงขาวตีได้ไหม ยังตีไม่ได้ครับ เอาล็อกแล้วเด้งเข่าซ้ายมาแล้วครับ แฟนคลับนี่รอให้กำลังใจอยู่เยอะนะครับหงขาว แต่ดูครับสิงห์ดำโอ้รับแล้วรับแบบมีคุณภาพรับแล้วโต้ครับ
เอาละครับ ลูกดักแล้วครับหงขาวครับ เดินต่อ ถีบซ้ายเจอแข้งซ้ายของสิงห์ดำครับเกี่ยวแล้วคืนซ้ายครับสิงห์ดำครับ เตะซ้ายหลุดเจอหมัด 1-2 ครับอ้าวแข้งซ้ายไปครับ หงขาวออกเริ่มซ้ายแม่เต็มชายโครง
ออกอาวุธเนียนๆนี่ต้องโต้ด้วยนะครับ ตอนนี้นี่ลุกหนักครับวงในปั้มเสียบเข่า หงขาว ไล่แขนปิดมา เจอ เจ้าสิงห์ดำดักเข่าเอาไว้ก่อนครับ
เอาละครับถึงอกถึงใจคุณผู้ชมแล้วนะครับ เดินเร็วครับโดนโอ้ยแข้งขวาเต็มๆเอา ยังมีคืน
โอ้แข้งขวาแข้งซ้ายออกได้หมดแล้วครับตอนนี้หงขาวครับเดินเร็วขึ้นถีบซ้ายนำ ถีบซ้ายนำต่อยลำตัวครับสิงห์ดำต้องโต้นะครับโอ้เจอหมัดลำตัวชักจะยุ่งเหมือนกันครับสิงห์ดำครับต้องกอดไว้ก่อนครับตีเข่า
โดนแล้วมียุบมีช็อตเหมือนกันครับวงใน บิดมาเสียบบิดมาเสียบครับตีครับโอ้โห
โอ้
ขยันเข้าว่าครับหงขาว
ตอนนี้หงเริ่มจะบินแล้วครับ โอ้ชุดใหญ่ๆครับสิงห์ดำ ยายุบยาช็อต โอ้นี่ เป็นชั่วโมงที่ได้ใจของหงขาวแล้วครับเอา เดินเร็วครับซ้ายขวาโดนแข้งขวาเข้าไปอีกครับโอ้โห เอาจะเท โอ้เทลูกนี้ล้มลงไปครับ
กรรมการแยกออกมาหงขาวทำได้ดีครับ เจอแข้งขวาของสิงห์ดำ แข้งขวาครับเกี่ยวแล้วต่อยลำตัวครับทางด้านของหงขาวครับแม่สิงห์ดำแกตอนนี้แกสู้พลางถอยพลาง
ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดครับ ไปถอยรับแข้งเอาครับเดินต่อครับหงขาวเสียบเข่าแต่ยังมีเหลี่ยมครับสิงห์ดำ
โอ้นี่ครับ หักออกไปนี่ศีรษะหลุดไปนอกเชือกเลยครับเอา หงขาวยังเดินต่อ โอ้แม่ระฆังดังซะก่อนครับ ยังไม่จบนะคู่นี้เดี๋ยวกลับมาติดตามยกสุดท้าย
เอาละครับมาติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ คู่2ครับสิงห์ดำ ว.ปัญญาไวย์ครับเจอกับหงส์ขาวเอราวัณนะครับ ยังเป็นไปได้ทุกทางนะครับเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าชิงดำครับมวยคู่นี้
ดูภาพช้าครับจังหวะแลกเข่ากันครับ เปิดเกมบุกเต็มตัวครับ เจ้าหงขาวเด้งตีครับ
โอ้ดูครับ เบียดอีกแล้วครับคู่นี้ โอ้ยังบอกไม่ได้นะครับตรงนี้ครับว่าใครจะเป็นผู้ได้รับการชูมือ มาลุ้นกันยกสุดท้ายครับ เอาละต้องลุยกันเต็มที่แล้วครับ ยกนี้3 นาทีสุดท้ายไม่มียกต่อไปแล้วนะครับ โอ้ขึ้นมา ชิงทำกันเลย
สิงห์ดำแกไปผ่อนเกมนะครับ ในช่วงต้นยก4ครับหงขาวยังเดินลุยต่อครับ ออกแข้งซ้ายครับสิงห์ดำหงขาวถีบซ้ายหมัดแล้วก็แทงเข่าซ้ายตามครับ หงขาวสิงห์ดำยิงเข่าขวาครับหงขาวโต้ เอาละครับตีซ้ายครับ โอ้ยเสียบขวาครับสิงห์ดำครับ เสียบซ้ายโต้ครับหงขาว
พยายามเดินตื้อเดินเอาคืนครับ หงขาว แต่เดินไปชนเข่าของสิงห์ดำเอาครับรวบได้ล็อกได้ แต่ตีไม่ได้ครับ
โอ้แบบนี้นี่ ตกหนักอยู่ที่กรรมการนะครับว่าชอบแบบไหนครับ ลูกขยันนี่อยู่ที่หงขาวครับ แต่ว่านี่ครับ ออกแบบชัดๆจัดๆนี่เจ้าสิงห์ดำเอา เกมนี้ ยังต้องลุยต่อ เวลานี่ อย่าปล่อยให้เสียไปครับทุกนาทีมีค่าเอาหงขาวเดินต่อโอ้จะดูสิงห์ดำครับความเก๋าเกมของเขา
เจอเข่าซ้ายนะครับ กองเชียร์โบกให้เดินนะครับเดินได้เดินต่อนะครับมีโอกาสแซงทะลุครับ แทงขวาไว้แล้วก็ถีบไว้เลยครับสิงห์ดำ โอ้ดูครับ ต่อยลำตัวออกแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายครับ ตีเข่าครับหงขาวโอ้ขยันครับหงขาวครับยังต้องเดินต่อครับ
โอ้โดนเข้าไปมากๆก็เหมือนว่าจะมีจังหวะยุบจังหวะช็อตเหมือนกันครับสิงห์ดำเอาครับหงขาวมาอีกชุดหนึ่งเกี่ยวล่างโยนเข่าครับ ยังมีโต้ครับยังมีเถียง
โอ้ แกไปเอาพละกำลังกันมาจากไหนครับ โอ้นี่เดินกันมาตลอดเลยนะครับ นี่ไล่มาตั้งแต่ยกที่2นี่ยังเดินกันไม่หยุด
เดินต่อนะครับหงขาวครับ เนี่ยครับต่อยลำตัวครับแล้วก็ตีเข่าซ้ายตามครับตีเข่าซ้ายครับ โอ้สองเข่าครับสามครับหงขาวยกมาแม่ยกขึ้นมาแปะๆไว้ แล้วก็กองเชียร์ผมไม่ต้องเข้าแล้วครับ
โอ้ ดูครับวัดใจกรรมการอีกแล้วครับ โอ้จะมาเสียได้ที่หลังไม่ได้นะ โอ้เกมคู่นี้ครับ ต้องบอกว่าถึงอารมณ์ถึงอกถึงใจครับ เอาละ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าใจผิดแหละครับ
<laughs> กองเชียร์แดงก็เนี่ยยังชูกำปั้นอยู่นะครับโอ้แกไปผ่อนเกมนะครับทางด้านของสิงห์ดำครับมั่นใจว่าตุนไว้เยอะนะครับ แต่ก็ไม่ทราบนะครับจะไปทางไหนนะครับ ตอนนี้ ก็ดูอาการนักมวยไปพลางๆก่อนครับเพราะว่าอาวุธคงจะไม่ออกกันแล้วครับ3
โอ้
วา 2 ศอกแล้ว
เอาละครับมั่นใจทั้งคู่นะครับ มาเดี๋ยวทราบผลไปพร้อมๆกันครับคู่นี้ จะไปที่สิงห์ดำหรือออกหงขาว กรรมการสุภาพบุญรอดครับรวมไปให้คะแนนนะครับ แล้วก็ จากท่านสุดท้ายหันไปไหนครับลุ้นครับ ออกมุมน้ำเงินครับ หงขาวครับ
หงขาวเอราวัณนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนสิงห์ดำว.ปัญญาไวย์นะครับสัตว์ปีกตีปีกได้สำเร็จพักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาดูรองคู่เอกของรายการ